สวัสดีครับ
โอ
Hello. Hi.
้
Welcome to the patrol station
อ่าถูกต้อง
Patrol.
We learned from you last time.
คราวที่แล้วสอนไงว่าต้องเป็น
Yeah.
No, no, patrol แปลว่าสถานีตำรวจลาดตระเวนนะครับ สถานี like a, a patrol station.
อ๋
That's P A T R O L,
อ Patrol
patrol. I taught you the word ผมสอนคำว่า petrol.
อ๋อ
Petrol.
แต่แต่ก็ถูกนะ
Yes.
patrol ก็ถูกนะ ผมเนี่ยนะครับจะลาดตระเวน แล้วผมก็มีหมาคู่ใจผมนะครับ เดินดมกลิ่น
อืม
อ่า
ก็ได้ฮะ
นะครับผมเนี่ยนะฮะ
กัดคอทีนะเนี่ยส่ง
โอ้นะครับ อ๋อเดี๋ยวกันนะ patrol ลาดตระเวน petrol หรือ gasoline คือน้ำมัน แต่ไม่อยากใช้ gasoline แล้วเดี๋ยวไปเติมแก๊สผิดเหมือนครั้งที่แล้วอีกนะฮะอ๋อ
เอาอีกแล้ว
Yeah.
Welcome to the petrol station
อ่า
Petrol station, gas station,
อ่า
โอเคได้
either one.
ถามถามเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่า
อ่าอ่าฮามัด
How much? Yeah, how much?
ฮามัด
How much? How much?
ฮามัด
Hey, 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 hey. เมื่อกี้เหมือนจะจะทักมาว่าว่าไงหมา
ฮะ
นะ You know mutt? M U T T.
Mutt ก็เนี่ยเท่าไหร่ไง How much?
No, no, no. M U T T is mutt.
อ่า อ่า
Mutt, that's like uh, you know หมาจรจัดครับหมาไม่มีเชื้อสายนะครับ
อ๋อ
คุณด่าว่า
อ๋อ
โอ้ขอโทษ
ว่าไงหมา
โอ้ยขอโทษ
อ๋อ
นี่นี่ก็มีนะจริงๆเนี่ยเนี่ยมีมีมัดอีกตัวเนี่ยเหมือนกันเนี่ย
อะไรครับ อันนั้นหมัดครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อ mutt.
ไม่ใช่หมาโอ้ตาย
อ่า ขอโทษขอโทษ
Yeah.
แล้วตายแล้วนะครับ
นะเข้าใจไหมไหนนะ
อ่า
Do,
ต้องเอาไหม
อ่า
much
oh yeah, much.
how how much
Yeah, how much?
นี่นี่
how much how much would you like อ่าใช่
อ่าเอาเยอะแค่ไหนอ่ะ
อ่า
How much is it?
How much is it? อ๋อ
ก็
อ๋อนี่ไงก็ you you this
ราคาเท่าเมื่อ วานอ่ะเมื่อวานก็ราคาเนี้ย
this one is a gasoline petrol ใช่ไหม This one or diesel?
Uh, this is just gasoline, petrol, yeah.
โอเค โอเคเอ่อ twenty-fiveบาท per liter.
อืม
Lit.
Lit.
Oh, <laughs> I got it, no problem.
อ่า yeah.
<laughs>
อ้าวโอ้
What?
Put it away. Put
Uh, you just
it away.
put it away? Why?
Yeah.
You just said lit like light จุดไฟนะครับ
Why?
แล้วก็ lit ช่อง สอง กับ สาม ของ light จุดไฟช่องสอง
Lit.
lit
อยู่ในปั๊มน้ำมัน
เออ
จะมาเล่นไฟ
Oh,
you you เอา
อะไร
fire you you don't bring the fire shack fire shack ไม่ได้นะ
nice. Fire shack.
Fire
Oh,
fire นี่ก็ fire shack shack shack
check, check. Oh, no, no, no.
อ่า
It's called a lighter.
อ๋อ
A lighter.
Lighter
lighter เดี๋ยวก็นะเดี๋ยวก็
Yeah, yeah, yeah.
lit อ๋อ lit เนี่ยไม่ใช่
ออกให้ถูกหน่อย
เต้เต้ออกเสียงผิดภาษาไทยเรียก lit ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า litter litter อ่า litter อ่า
อ่า lighter
Litter. Oh, here's here's the bin.
เอามาทำไม
Yeah.
นี่ นี่เดี๋ยวเว้ย
You yeah, don't litter. Yeah, don't litter.
เว้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวแกแกจะเอาถังขยะมาทำไมฮะ เอามาทำไม
เอาพี่บอกว่า litter
litter litter คืออะไรอ่ะ
ก็ litter means you know ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ ไม่ใส่ถังขยะอย่างนี้นะครับเขาก็อยากช่วยให้พี่ไม่
อ่า
litter นะครับก็เลยเอาถังขยะมาให้นะฮะพี่ครับ
อ๋อ
อ๋
ใช่
เดี๋ยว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 ผมผิด
อ ผิด
น้องถูก
Yeah yes
litter แปลว่าขยะมูลฝอยเป็นนาม หรือจะเป็น verb to ทิ้งขยะก็ได้
yes
แต่ลูกพี่ผมถนัด litter box มากกว่า
litter box แม่ไม่ใช่แมวครับ
อ๋อ
อ๋อ ที่อึแมวฮะ litter box
อ๋อเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันแล้วเดี๋ยวกันเนี่ย lit เนี่ย lit ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะออกเสียงยังไง
Liter หรือ leader
อ๋อ
ชาวอเมริกันจะพูดว่า leader ดอเด็กนะครับ L I T E R ชาวอังกฤษก็จะสะกดว่า L I T R E แล้วก็ออกเสียงว่า
อ่า
liter นะเป็น
liter
t ใช่ครับ
liter
อ่า
โอ้นี่กันนะนี่นี่รู้โอ
ไม่ธรรมดานะเด็กใหม่เราเนี่ยเออ
้ จ้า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 โอเคโอเคอ่าถ้างั้นอ่าก็ ยี่สิบห้า บาท per liter อ่าโอเคโอเค
twenty-five baht per liter.
อ่า
You know, uh, I'm used to gallons.
แกลลอน
เออ
ยากแล้ว
ยากแล้วโอ้คุณคุณอดัมครับ เราอยู่เมืองไทยเราไม่ได้ใช้แกลลอนเราใช้ลิตรครับเราไม่รู้เรื่องหรอก
อ่า ช่วยช่วยเอ่อเขาเรียก convert
นั่น
Convert.
convert into
มันรองเท้าไหมเหรอ
ไม่ใช่ไม่นั่นคนออกเสียงคล้ายๆกัน convert คือแปลงหน่วยให้หน่อยได้ไหมฮะว่าแกลลอนกับลิตรมันมันยังไง
อ๋อ เออ ใช่
Oh, um,
หนึ่งแกลลอนเท่ากับ สามจุดแปด ลิตรค่ะ พี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว พี่ไปตรงนู้นเดี๋ยวหนูจัดการตรงนี้เอง
อ๋อได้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 ครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าโอเค โอเค Mister Adam we have the special service for you
นี่
อ่า มาแล้วน้องคนแรก
อ้าโอ้โห
โอ้
Hi.
มันดีใจขนาดนั้นเลย
Hi.
How are you?
นะครับ
I'm fine.
<laughs> Yeah.
อันนี้แนะนำพี่ก็มาจากชื่ออะไรเราอ่ะ
อ่า
My name is Phil.
อ่านี่บริการ
นี่บริการเสริม
ครับ
นะโอเค
บริการพิเศษ ครับ
please let our staff staff คือเจ้าหน้าที่ของเรานะ
yeah
อืม staff
whip your window
whip
yeah
อ๋อ จะเอาแส้มาเคี่ยนหรือตีรถเหรอครับ
ก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่ครับมันต้องเป็น wipe wipe
wipe
อีกทีสิ
wipe
โอ้โห
อย่าลืมพึ
เออจ้าจ้าจ้าที่ดีนะมันมีกันสาดนะไม่งั้นหน้าเปียกเลย
อ่า
ร้านนี้อากาศหนาวเหรอลูก
กัดหนอกมากเลย
ฟันออกปากใช่ไหม
<laughs>
อ๋อ ต้องเป็น wipe โอเค
wipe
wipe your window
ไว้อะไว้ your window
ไว้
ไม่ใช่ white ครับ ต้องเป็น wipe
อ่ะ
wipe อย่าลืมอย่าลืม
โอ้โห
ไม่งั้นจะเป็น white เอ่อเชกาโจอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋
อ๋อ
อ่
อ
ก็คือ
า
อ๋อ
ผู้ไม่ช้าไม่มีตัวสะกดนะ
อ๋อต้องมี wife อ๋อ
อ๋อ
ต้องต้องให้เกียรติตัว P ตัว
ต้องให้เกียรติตัว P ด้วย
wife
wipe
wife อย่างนี้ใช่ไหมถ้าจะบอกว่าเต้
ใช่
is my wife ใช่ไหมอ๋อ
อ่าเตเป็น
ก็คือ
ไปเป็นตอนไหนวะ
เป็นตัวอย่างเฉยๆอ่าแล้วห้ามบอก
อ๋อ
my wife อ๋อ โอเค
บ๊ายบาย
แล้ว window wipe Your window อ
Wipe
ใช่ไหมนี่ window ใช่ไหมตรงนี้
่า อ่า
ครับ window แล้วก็อีกอย่างว่า windshield
อ่า
ต้องมีตัว D ด้วย
Windshield.
windshield
อ๋อเข้าใจแล้ว window นี่คือด้านข้าง
windshield
แต่ถ้าไอ้หน้ารถซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักคือไว้กันลมเนี่ยเขาเรียก wind shield
อ่า windshield หรือ
windshield
โอเค
windscreen ก็ได้อ่
อ่า windscreen
อ่าโอเค please let our staff
าโอเค โอเค อ่า
นะ our staff wipe your windshield
อ่า อ่า windshield นะ And we also have another service นะ Would you like to watch your car and wax your car?
อ่า
พี่ครับต้องเป็น wash and wax
อ๋อ แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ผมพูด watch
You said watch. Yeah, that can mean นาฬิกาข้อมือนะครับ
ไม่
อ่าฮะ
หรือจะแปลว่าจ้องก็ได้ครับมองอย่างนี้
อ๋
อ๋
ก็ได้ครับ
อ
นั่นคือ
อ
watch สั้นๆนะฮะ
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ขัดขัดเงาเหรอขัดเงาอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ whack ไม่ได้เหรอ whack แปลว่าตีเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
wax ไม่ได้ครับต้อง wax
I whack นะฮะ
อ๋อ
If you don't want to wax your car นะ you can polish your car ก็ได้อ่านี่ถูกแน่นอน
ใช่
พี่ครับผิดครับมันต้องเป็น
อ่ะ
Polish
อ้าว
อ้าวแล้ว
Polish แปลว่าชาวโปแลนด์หรืออะไรที่มาจากโปแลนด์นะครับ
Polish แล้วเราต้องการคำว่า
Polish ขัดเงา
โอ้ยไม่ใช่แล้วน้องอย่ามาทำเป็นมาเด็กเมื่อวันซืนมาสอนผู้ใหญ่อย่าง
อืม
โอ้โห
เรา มั่วแล้วมั่วแล้ว
Two day ago kids
ใช่ทุกเรื่องอืมนะเด็กวันซืนมั่วแล้วใช่ไหมมั่วใช่ไหมครับ
เด็กเมื่อวานซืน
อืม
อ่าใช่ครับ
น้องมัว
น้องมามั่ว
เปล่าครับ คุณน่ะมั่ว
เทปนี้เนี่ยก็จะมีคำว่า patrol นะฮะขึ้นมาก่อนเลย ซึ่งพอเราออกเสียงผิดนิดนึง stress ผิดนิดหน่อยเนี่ยความหมายก็เปลี่ยนได้นะครับ petrol นะฮะก็คืออีกหนึ่งคำของคำว่า gasoline คือน้ำมัน อย่าลืมนะครับฝรั่งไม่เรียกเบนซินนะฮะ และออกเสียงว่า patrol นะฮะ patrol ก็จะแปลว่าการลาดตระเวนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ถ้าจะถามว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยก็อยากจะฝากพี่น้องชาวไทยว่า how much how much หรือ how much อย่างเดียวก็อาจจะดูห้วนๆไปหน่อย how much is it นะครับ หรือเปลี่ยน it เป็นสิ่งของที่คุณต้องการจะถามราคา และอีกอันนึงก็คือ how much does it cost ครับ แล้วคุณก็เปลี่ยน it เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งของที่คุณจะถามราคาก็ได้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีพูดถึงเรื่องราวของการเช็ดกับขัดกับล้างรถกันเลยทีเดียวนะครับ verb to เช็ดเนี่ยนะฮะก็ต้องออกเสียง wipe นะฮะ W I P E wipe ให้เกียรติตัว P ด้วย และชาวไทยออกเสียงว่า whip นะฮะ whip จะแปลว่าเอาแส้มาเฆี่ยนหรือคือแส้ต่อไปนะครับ watch นะฮะจะแปลว่าจ้องมองหรือนาฬิกาข้อมือ ถ้าจะล้างรถก็ต้องเป็น wash นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือถ้าจะขัดเงาเนี่ยนะครับไปออกเสียง whack whack ก็จะแปลว่าตีอีกแล้วนะครับ W H A C K เป็นสแลงที่แปลว่าการตีแรงๆ ต้องออกเสียงให้เกียรติตัว X นะครับ ก็คือ wax รวมถึงคำว่า polish นะฮะคำนี้สะกดเหมือนกันนะฮะ แต่ออกเสียงเหมือนกันคือถ้าเป็นสระโอ Polish คืออะไรที่มาจากโปแลนด์ ประเทศโปแลนด์นะครับ ถ้าสระอ polish คือขัดเงาครับ